จากเรื่องของทางผู้สูงอายุขับรถไปดูเรื่องของฟ้าฝนสภาพอากาศกันหน่อยนะครับไปตรวจสอบสภาพอากาศวันนี้กันครับภาคตะวันออกและภาคใต้เนี่ยยังคงมีฝนตกหนักอยู่นะครับทะเลก็คลื่นลมแรงต่อเนื่องส่วนพื้นที่อื่นๆของประเทศไทยตอนนี้ฝนเริ่มน้อยลงแล้วนะครับแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยอาจจะขยับตัวสูงขึ้นด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกับสถานีอากาศ NBT กันครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ตอนบนฝนแผ่วอุณหภูมิก็ขยับสูงขึ้นนะคะ อย่างภาคเหนือค่ะ กลับเข้าโซนอากาศร้อนจัด สี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนฝนหนักอยู่ในโซนด้านรับลมมรสุมก็คือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามัน ยังมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ ลมมรสุมยังมีกำลังค่อนข้างแรง ส่งผลคลื่นลมในทะเลมีกำลังแรง ต้องระวังนะคะ ทะเลอันดามันคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร จุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร เรือเล็กขอให้งดออกจากฝั่งเพื่อความปลอดภัย ส่วนทะเลอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร เดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังจุดที่มีฝนฟ้าคะนองต้องเลี่ยงในการเดินเรือค่ะ ลมมรสุมยังมีกำลังค่อนข้างแรง ทำให้มีฝนหนักในภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามัน ต้องระวังในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล วันนี้ภาคเหนือฝนไม่มาก อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนก็ไม่มาก อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคกลางฝนก็น้อย อากาศร้อนขึ้น อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครฝนก็ไม่มากตกได้ในช่วงบ่ายและค่ำ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนในเกณฑ์กระจาย มีโอกาสเกิดฝนหนักที่จันทบุรีและที่ตราด ทะเลคลื่นสูง สอง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางตกได้ที่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลา นราธิวาส ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร จุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนยังเยอะนะคะ และมีฝนหนักที่ระนอง พังงา ภูเก็ต ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร เรือเล็กย้ำกันอีกครั้งค่ะ งดออกจากฝั่งไว้ก่อนนะคะ กลับมาตรวจสอบสภาพอากาศได้อีกครั้งค่ะ ในข่าวเที่ยง NBT News ช่วงนี้สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้เราพักกันอีกสักครู่นะคะ เบรกหน้ากลับมาติดตามประเด็นทางด้านเศรษฐกิจกันบ้างค่ะ